ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันประจำวันที่28พฤศจิกายนครับซึ่งก็ต้องบอกว่าต่างชาติออกมาแช์แล้วคอมเมนเต็มแนวไม่สนโลกครับลุยใส่ร้ายไทยเนี่ยยิงก่อนกับการฟ้องเวทีโลกพร้อมกับยังมีอัปเดตล่าสุดครับกลายเป็นว่าความแตกคนงานนับแสนนั้นใกล้อดตายเต็มทน ซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่กองทัพบอกออกมาแฉยับเยินกับข่ามนว่ายังคงมีความเคลื่อนไหวด้านกําลังพลอยู่และก็วัตถุดุปกรณ์หลายต่อหลายอย่างซึ่งเราสามารถตรวจพบได้เป็นกรณีล่าสุดด้วยโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้ ยังคงต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างสูงเช่นเดียวกันเพราะเหมือนขมินจะใช้โอกาสนี้ที่เรากําลังชุลมุนวุ่นวายครับภายในประเทศอยู่เนี่ยขยับเข้ามารุกคืบและก็เต็มแนวหน้ามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอัปเดตล่าสุดออกมานะครับกับทหารแนวหน้าในพื้นที่เนี่ยก็มีการออกมาบอกว่าทีงแมว,ว่าจะกระแสด,ดอบลงจากเงียบๆลงไปแต่ขมินมาเพียบเลยนะครับก็คือมาเต็มแนวซึ่งก็เป็นภาพถ่ายจากกล้องในวิชันนะครับที่จับภาพข่มินได้ คือจับมาตั้งนานแล้วนะครับน่าจะจับมาเกือบเดือนได้เลยนะแล้วคขมรนก็ยังอยู่จุดนั้นเติมกําลังพลเข้ามาอยู่เป็นระยะพร้อมกับเดินประชิดเนี่ยมาสู่หน้าแนวแล้วแล้วประกอบกับถ้าเกิดดูจากภาพต่างๆที่คขมรน อัปโหลดลงมาล่าสุดเนี่ยเหมือนจะมีการเตรียมความพร้อมนะครับเป็นระยะนะโดยเฉพาะภาพที่มีการรวมพลกันมีการยืนแถวการรวมกลุ่มกันแล้วก็วางแผนต่างๆนานา,นาซึ่งก็ยังมีภาพในปราสาทตาควายด้วยที่นาเอาตัวปราสาทนั้นมาสร้างเป็นานาที่มั่นทางทหารซะเลยนะครับกระสอบทรายเนี่ยอุดไว้ทุกรูไม่ว่าจะเป็นรูซ้ายรูขวาตรงไหนที่มีรูเนี่ยข้ามินอุดไว้หมดเลยในบริเวณบริเวณปราสาทตาควายนะครับยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับกับอัปเดตล่าสุดออกมานะครับกลายเป็นว่าจ่าสมครกเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ย อาจจะรู้จักกันดีนะที่เคยมีภาพบอกมานะครับว่ามีการแบกอาิจีเนี่ย มาจี้ใส่ฐานในเราในช่วงหนึ่งก่อนที่จะมีการประทะก,กันในห่วง5วันโดยตอนนี้อัปเดตออกมาครับกลายเป็นว่าจ่าสมครกนั้นกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งก็ตั้งแต่มีเหตุปะทะก,กันรอบแรกครับจนตกลงหยุดยิงกันชั่วคราวเนี่ยตั้งแต่นั้นมาฐานบริเวณภูผีครับใกล้กับเขาสัตวโสมนั้นโดยเป็นฐานของจ่าสมครกเองที่อายุ72ปีไม่ปรากฏตัวอีกเลยนะครับทั้งทงี่จุดนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดเลยนะที่บ้าคอนเทนต์ลงรูปกันจํำแต่ว่าไม่มีคลิปหรือว่่่าาารรรูปจสสมมคคกกหลุดัั้งงงนึึซ สุดท้ายครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยฐานข้าเมธเองครับในฐานบริเวณบูผีนั้นก็ได้ออกมาโพสต์อะไรลงภาพพร้อมกับบอกว่าคิดถึงพี่ชายและก็นักครบของฉันก็คือจ่าสมครคลนั่นเองก็น่าจะเป็นเครื่องการันตีได้นะครับว่าตอนนี้จ่าสมโครนเองเป็นปุ๋ยไปแล้วบริเวณฐานปฏิบัติการภูผีที่มีการประทะก,กับในเราซึ่งในช่วงที่มีการประทะก,กันเนี่ยก็มีแบบข้อมูลออกมารายงานออกมานะครับว่าเป็นปุ๋ยเนี่ยนับร้อยเลยเพราะว่าตรงนั้น สู้กันหนักเลยใกล้กับเขาสัตตสมใกล้กับปริภูมิมะเขือนี่ก็เป็นรายงานล่าสุดที่อัปเดตออกมาครับตามที่มีข้อมูลนะก็คงต้องรอยืนยันอีกรอบนึงอย่างเป็นทางการครับว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้ถือว่าคำเมตนนั้นเริ่มที่จะออกลายอีกแล้วนะครับไม่สนความจริงฟ้องทุนานาชาติเนี่ยใส่ร้ายหนาในเรายิงกอดบริเวณบ้านหนองยาแก้วพร้อมกับยังมีการกล้าอ้างว่าทุ่นระเบิดที่เราเหยียบล่าสุดรายที่เ็นั้นเนี่ยเป็นทน คือเด้งทุกอย่างเลยสําหรับขมิไม่ยอมรับอะไรทั้งสิ้นจนถึงขั้นทัพบกของเราเนี่ยออกมาตอบโต้ชี้แจงเหมือนกันว่ากรณีของขมิน,นั้นบิดเบือนชัดเจนแล้วก็ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับการวางกําลังของขมตด้วยในรบริเวณแนวชายแดนกองทัพภาคที่สองเองซึ่งเรื่องนี้นะครับกองทัพบกก็ได้ออกมาชี้แจงสู้แล้วว่าขมิน,นั้นบิดเบือนข้อท็จจริงครับทั้งต่อคณะทูตทั้งต่อองค์กรนานาชาตินะซึ่งหลักฐานของเราเนี่ยมันพิสูจน์ได้ชัดเจนมากและก็ประกาศลั่นออกไปครับว่าตอนนี้เราเเตตรรียยมมกกกกกําาาาลัังงงป้้ออนนนนแผ่ดิไทขฎกกใช อย่างเข้มงวดก็กลายเป็นในระหว่างที่ไทยเรากําลังเผชิญหน้ากับวิกฤตนาทั่วภาคใต้อยู่นะครับแต่ว่างูผิดข้างบ้านเนี่ยก็ยังชวนจังหวะกัดไทยไม่เลิกชวนตีชวนเล่นอยู่แบบนั้น โดยสิ่งที่กระทรวงกลาโหมของคาเมนครับได้กล่าวใส่ร้ายไทยเรานั้นเนี่ยก็มีเนื้อหาพูดถึงสถานการณ์แนวชาดแดนของไทยเราด้วยเรื่องแรกเนี่ยก็มีการระบุว่าฝั่งไทยเราครับจับกลุ่มฐานัมบ,บูชานี่ทั้งหมด18นายอย่างผิดกฎหมายอันนี้คือแถกับนานาชาติไปดือด้อเลยกับขมิมนครับแต่ว่าเราก็โต้แย้งเรื่องนี้นะเราบอกว่ามันไม่เป็นความจริงเลยนะครับเพราะฐานัมบ,บูชาทั้ง18นายเนี่ยได้ยอมจำนนจากการสู้รบในพื้นที่แล้วฝั่งกองทัพไทยเราครับได้ทําการปลดอาวุธควบคุมตัวไว้ภายใต้หลักกฎหมายสากล แล้วในระหว่างควบคุมตัวครับก็ได้มีการดูแลภายใต้หลักมนุษยธรรมและก็เปิดให้ผู้แทนองค์กรต่างๆเนี่ยสามารถเข้าเยี่ยมได้ตามปกติและก็เปิดเผยอย่างโปร่งใสด้วยจึงไม่ใช่การจับกลุมและก็ควบคุมตัวโดยมีชอบตามที่ถูกกล่าวหาแต่อย่างใดส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ขมินบอกว่าไทยเรายิงใส่พลเรือนก่อนในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนั้น อันนี้เราก็ตอบตู้เหมือนกันนะครับขมินคือกล่าวมาหาเราแบบไม่มีหลักฐานอะไร้หลักฐานมากๆเราก็ตอบกลับไปว่าอันนี้ก็ไม่เป็นความจริงเหมือนกันนะครับก็ยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั้น เป็นลักษณะที่ฝ่ายกัมบูชาครับเจตนาโจมตีใส่ไทยเราก่อนจากนั้นฝ่ายไทยเนี่ยก็ดาการยิงเตือนไปหนึ่งรอบเพื่อตอบโต้ตามกฎการใช้กําลังแล้วหลังจากนั้นที่เรายิงตอบโต้ไปครับก็ยังพบความผิดสังเกตนะที่ฝ่ายกัมพูชายังพยายามใช้ปฏิบัติการข่าวสารโจมตีให้ร้ายแล้วก็สร้งญญางบันญหลักฐานเท็จเนี่ยบิดเบือนใส่ร้ายไทยเราเหมือนเดิมเรียกว่าเป็นการจัดฉากในเวทีต่างประเทศซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นประเด็นหลักประเด็นสําคัญเลยที่เราได้รับการยืนยันจากคณะเอออทีของฝั่งไทยเราเนี่ย บอกว่าทุนระเบิดที่เราเหยียบล่าสุดเนี่ยเป็นทุนระเบิดใหม่อย่างแน่นอนซึ่งเรื่องนี้ครับขเมนก็บอกว่ามันเป็นทุนระเบิดเก่าแล้วไทยเราจัดฉากเหมือนเดิมโอ้โหกลายเป็นว่ายังปล่อยข่าวเท็จดย่างต่อเนื่องนะครับเราก็ตอบโต้กลับไปแหละว่าในประเด็นการเก็บกู้ทุนระเบิดนั้นเนี่ยเราก็ยังคงดําเนินการเหมือนเดิม ใน5พื้นที่อย่างต่อเนื่องแม้ว่าระยะแรกเนี่ยจะพบการข,ขัดขวางจากฝ่ายกัมพูชารวมถึงการลักลอบวัตถุระเบิดใหม่ในบางจุดแล้วก็ลอบตัดและขโมยรั้วลวดหนามของฝั่งไทยเราแล้วก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้กับสิ่งที่กระเมนใส่ร้ายนะครับทั้บกก็ยังบอกว่ามีทั้งการบอกว่าฐานพรานไทยเราเนี่ยข,ข่มขืนแรงงานกัมพูชาแล้วจากการตรวจสอบเนี่ยก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดบวกกับการที่จุดประทัดเนี่ยแล้วบอกว่าไทยเรายิงในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีอันนี้เราก็ตอบโต้ไปเหมือนกันนะครับเป็นการตอบโต้ล่าสุดเลย แต่ว่าสิ่งที่เราแฉขมิญไปอีกรอบหนึ่งก็คือขมิตอนนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวด้านกําลังพลและยุทโธปกรณ์ตรวจพบอย่างต่อเนื่องด้วยทั้งการผัดเปลี่ยนกําลังปรับที่ตั้งและก็ขยับอาวุธจํานวนหลายจุดซึ่งนี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดในฝ่ายความมั่นคงของไทยเรานะครับที่ตอบโต้ขมิไปนะแย้งมาแบบไหนเราก็ตอบโต้ไปแบบนั้นแล้วตอบโต้ไปทีละช้อยทีละข้อพร้อมกับใส่เหตุผลประกอบไปด้วยหลักฐานประกอบไปด้วยแต่ที่ผมสนใจเนี่ยก็คือการปรับกําลังของขมินะครับแล้วก็ การขยับอาวุธเนี่ยจำนวนหลายจุด ซึ่งเราไม่รู้เลยนะครับว่าขมิจากขยับอาวุธไปอยู่ตรงจุดไหนบ้างแต่ที่แน่ๆเนี่ยน่าจะอยู่ในจุดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงอยู่ไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาควายเอ่ยภูมัเขือเอ่ยช่องอันมาหรือแม้แต่ช่องบุกนะครับที่เราต้องระวังกันเป็นอย่างดีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการอัพเดตครับจากบริเวณแนวชายแดนของไทยเราก็คงต้องเฝ้าระวังกันต่อไปนะครับกับสถานการณ์ในพื้นที่ซึ่งเรายังไว้ใจขมิไม่ได้จริงๆนะครับรอบนี้เอาเรามาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับกลายเป็นว่าต่างประเทศเนี่ยตบหน้า หันคาดการเศรษฐกิจกัมบูชาที่อาจจะลดลงมากกว่า4%ในปีหน้าด้วยหลังจากที่มีการประทะก,กับไทยเราซึ่งก็เป็นสำนักข่าวต่างประเทศเลยครับเที่ยวมารายงานว่าตอนนี้ขเขมรน,นั้นสุดอย่างหนักและก็มีผลกระทบจากหลายปัจจัยรวมถึงความตึงเครียดบริเวณแนชวชายแดนกับฝั่งไทยเราทําให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ลดหวบลงเยอะมากแล้วก็กิจกรรมการเงินซบเศซาจริงๆซึ่งก่อนหน้านี้นในปี67ครับเศรษฐกิจกัมพูชานเนี่ยมีการเติบโตถึง6%นะครับแล้วในช่วงต้นปีของปี68เนี่ยในช่วงที่ยังไม่ประากับไทยเรานะครับเติบโตมาถึง6.8%นะแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์ประทะแนวชายแดนเกิดขึ้น นะครับกลายเป็นขมิมนั้นอดอยากมากกว่าเดิมเศรษฐกิจจากที่กําลังโตก็ลดลงมาถึง4%ปนตะครับตอนนี้เหลือเียงแค่สเปเท่านั้นซึ่งก็เป็นผลเสียมาจากการสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวแรงงานส่งกลับประเทศนอกจากนี้ก็ทำให้นี้ภาคเอกชนของขมิญครับอยู่ในระดับที่สูงขึ้นมากๆนี่เสียเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วพร้อมกับความหมอนแดงในการกำกับดูแลธรรมิบาลแล้วก็อาจจะเสี่ยงต่อสเสถียรภาพทางการเงินของขมิด้วยอันนี้เป็นสื่อต่างประเทศนะครับที่เป็นสื่อแรกที่ออกมาพูดถึงขมิว่าตอนนี้สุด ักอีกสื่อหนึ่งครับที่ดทมอลคเมร์รับความจริงไม่ได้เลยกลุ่มสิทธิมนุษยชนครับที่ออกมาบอกว่าแรงงานคเมตเนี่ยที่กลับจากไทยเรากลายเป็นว่า นับแสนคนนะใกล้ที่จะอดตายมากยิ่งขึ้นโอ้โหนี่ไม่ใช่สื่อจากไทยเรานะครับแต่ว่าเป็นสื่อจากต่างประเทศนะแต่เขมรมนก็ยังไม่ยอมรับพร้อมกับบอกว่ามันไม่ใช่ความจริงแต่อย่างใดเพราะตอนนี้แรงงานกัมพูชานั้นมีงานรองรับหลายตําแหน่งซึ่งก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าแรงงานที่เดินทางกลับเนี่ยได้รับความช่วยเหลือต่างๆนานาครับรวมถึงเข้าศูนย์รับรองมีบริการขนส่งพากลับจังหวัดบ้านเกิดช่วยแบกข้าวของฟรีมอบน้ําดื่มฟรีรวมถึงอำนวยความสะดวกและก็จัดเทศกาลเนี่ยจ้างงานไปแล้ว577ครั้ง แล้วก็เหมือนอ้างว่ามีแรงงานเนี่ยมากกว่า280,000คนที่ได้ทํางานในภาคอุตสาหกรรมอย่างเป็นทางการแล้วก็ยังมีตําแหน่งว่างอีกราว80,000ตําแหน่งซึ่งก็ยังมีการต่อว่ามนุษยชนด้วยนะครับบอกว่าการค้นพบการแบบนําข้อมูลข่าวสารของกลุ่มนี้เนี่ยไม่เป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์และก็ไม่อาจยอมรับได้เพราะรายง,งานดังกล่าวเนี่ยพึ่งพิิงเพียงแค่แรงงาน56คนเท่านั้นและก็อ้างว่าไม่สามารถเป็นตัวแทนของแรงงาน